สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับตังกุยหน้าภาษาอังกฤษข้างหลังภาษาไทยนะครับมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยความสนุกต้องบอกแบบนี้นะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีความดราม่าในหลายๆเกมเกิดขึ้นนะครับมีเกมที่โอ้โหน่าตื่นตาตื่นใจมีผลแข่งขันที่ หลายคนก็แบบโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ในสัปดาห์นี้ทีมใหญ่สะดุดเกือบหมดเลยนะเมื่อคืนเนี่ยเชลซีก็เกือบจะสะดุดจริงๆแต่จริงแล้วเชลซีเจอสเปอร์สมันเหมือนกับทีมใหญ่ด้วยกันแต่ว่าด้วยผลงานเวลาเนี้ยเชลซีเขาอยู่ในระดับลุ้นแชมป์ถ้าเกิดเมื่อคืนเชลซีชนะไม่ได้ก็ถือว่าสะดุดถ้าไปเปรียบเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลอยู่ใน range อยู่ในระดับที่อยู่หัวตารางเหมือนกันนะครับ ทีมใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสะดุดที่คริสตัลพาเลซเสมอ 2-2 เมื่อคืนที่ผ่านมาอาร์เซนอลไปสะดุดที่ฟูแล่มเสมอ 1-1 นะครับหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้คาบ้านเลยแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะก็ยังเป็นที่พูดถึงแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโอลด์แทฟฟอร์ดเวลานี้เนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างวุ่นวายทีเดียวนะครับหรือว่านิวคาสเซิลก็ไปแพ้ เบรนท์ฟอร์ด 4-2 เนี่ยยิงกันอุตลุดแล้วก็สนุกนะครับหรือว่าอิปสวิชเนี่ยจะชนะอยู่แล้วมาโดนบอร์นมัธรัวแซงแพ้คาบ้านนะครับที่พอร์ตเมนโรดหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้จะแพ้อยู่แล้วมายิง2ประตูในช่วงท้ายเกมตีเสมอไบรตันได้ 2-2 ความสนุกเข้มข้นเนี่ยมันไล่มาแทบจะเรียกว่าทุกคู่เลยจนกระทั่งคู่สุดท้ายของเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับสเปอร์สกับเชลซีซึ่งคู่นี้เจอกันเนี่ย มันพอจะพูดได้ว่าการันตีความสนุกเพราะว่าเชลซีก็บอลบุกสเปอร์สเนี่ยหายห่วงครับในยุคของน้าแอนจ์ ปอสเตโกกูเนี่ย ก็บุกแบบ ไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วหลายคนน่าจะยังจำกันได้แฮตทริกของนิโคลัสแจ็กสันในเกมที่สเปอร์สประกาศตัวเลยว่าสเปอร์สในยุคของน้าแอนจ์เนี่ย เกมรุกมาก่อนขนาดเหลือ9คนยังดันลายแนวรับสูงแล้วก็โดนโต้ สุดท้ายแพ้ 4-1 แต่ว่าสเปอร์สเนี่ยปักธงไว้ให้ทุกคนได้รู้จักว่าเนี่ยสเปอร์สยังคงมี DNA ของเกมบุก เกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เต็มไปด้วยความผิดพลาดบอกแบบนี้ก่อนสเปอร์สเนี่ยเป็นภาพที่เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วสเปอร์สมีภาพของความไม่สม่ำเสมอเกมไหนเล่นดีนี่ดีใจหายฤดูกาลนี้เหลือเชื่อนะสเปอร์สเนี่ยผลงาน ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 ใช่ไหมฮะเจอเวสต์แฮมเนี่ยยิงเวสต์แฮมไป 4-1 เจอวิลล่ายิงวิลล่าไป 4-1 เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมที่ยากที่สุดของฤดูกาลคือไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงเขา 4-0 เนี่ยแต่แพ้คริสตัลพาเลซแพ้อิปสวิชนะแล้วก็มีใครอีกแพ้บอร์นมัธเนี่ย มันมีภาพของความอะไร อะไรก็ไม่รู้อะสเปอร์สเป็นแบบนี้อยู่เขาใช้คำว่าสเปอร์ซี่ใช่ไหม เมื่อคืนก็เต็มไปด้วยความผิดพลาดนะครับแต่สเปอร์สผมคิดว่าเขาวางแผนการเล่นมาได้ดีนะคือกดดันเชลซีได้มากเลยในการบีบเข้าใส่แดนบนข้างหน้าขยันมากซนฮึงมินโดมินิกโซลันกี้เบนแนนจอห์นสันมีความเร็วความขยันนะครับไล่บีบเอาจริงๆก็ผิดจากที่ผมคาดจริงแล้วก่อนเกมเนี่ยผมคาดว่าเชลซีน่าจะรับมือกับสเปอร์สได้ดีด้วยเกมที่แน่นแต่ว่าเกมนี้เชลซีก็ เจอ ความขยันของสเปอร์สเนี่ย กดดันเข้าใส่กองหลังไม่มีเวลาได้ตั้งหลักนะครับตั้งเกมแทบไม่ได้หลายจังหวะต้องเอาตัวรอดแล้วก็หลายจังหวะกลายเป็นเลอะเทอะไปเลยจ่ายบอลแบบผิดพลาดแต่ว่าภาพแบบนี้เกิดขึ้นทั้ง2ทีมนะเพียงแต่ว่าพอผ่านเวลาผ่านไปเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยเชลซีตั้งหลักได้ดีกว่าตั้งหลักได้มั่นกว่ามั่นคงกว่าลดทอนความผิดพลาดลงไปสเปอร์สยังมีความผิดพลาดให้เห็นแล้วก็จากการที่ใช้แรงไปเยอะมากๆในครึ่งแรกเนี่ยสเปอร์สก็แผ่วค่อนข้างชัดเจนในช่วงครึ่งหลัง ช่วงเวลาใหญ่ๆเลยเนี่ยที่ถูกเชลซีเนี่ยครองเกมครองบอลได้นะครับ ก็แต่ว่า ก็ต้องเล่นแบบนี้สเปอร์สกดดันเชลซีได้แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าด้วยก็คือยิงนำ 2-0 นะครับ11 นาทีนำ2ลูกแล้วจากจังหวะที่มาร์ค กูกุเรย่าเขาไปลื่นล้มเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าสตั๊ดเลยนะ ก็ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสเปอร์สก็ยังเป็นสเปอร์สต้องบอกแบบนี้สเปอร์ส แพ้นะครับสถิติบอกว่าสเปอร์สเนี่ยกลับมาแพ้ ในเกมที่ตัวเองนำ2ประตูขึ้นไปเนี่ย ไอเนี่ยครั้งเนี้ยครั้งที่11แล้วนะครับ คือการที่คุณนำ2ประตู หรือมากกว่านั้นเนี่ยแล้วกลับ มาเสมอนั่นยังอีกเรื่องนึงนะแต่กลับมาแพ้นั่นหมายความว่าคุณนำอยู่2ลูกคุณโดนคู่แข่งยิงอย่างน้อยเนี่ย3ประตูนะในช่วงเวลาที่ไม่ถึง90นาทีถูกไหม มันเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกในเกมฟุตบอลแต่มันเกิดขึ้น11ครั้งแล้วอ่ะ พรีเมียร์ลีกในพรีเมียร์ลีกนะครับ ทีมอื่นๆที่ไล่ตามมาสถิติเนี้ย เต็มที่เนี่ยไม่เกิน7ครั้งสเปอร์สเนี่ยทิ้งห่าง ทีมอันดับ2ที่ตามมาชนิดเรียกว่าขาดเลยนะ4เกมเป็นอย่างน้อยอ่ะนะครับสเปอร์สนะ ก็ยังคงเป็นภาพแบบนี้เล่นไปแล้วมาแล้วมีความผิดพลาดให้คู่ต่อสู้โดนลงโทษแล้วเกมนี้สเปอร์สต้องบอกว่าเสียหายหนักมาก คือ มีผู้เล่นเจ็บเพิ่มไปอีกนะครับสเปอร์ส ปัญหาเจ็บเนี่ยเดิมๆก็มีอยู่แล้วเอาเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็ไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่แล้วมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกับคริสเตียนโรเมโรเกมเนี้ยกลับมาลงสนามทั้งคู่นะครับหมายถึงว่าได้ใช้งานทั้งคู่ก็ปรากฏว่าโรเมโรก็เล่นได้10กว่านาทีเจ็บอีก ถูกเปลี่ยนตัวออกก็ยังไม่รู้ลูกผีลูกคนว่าต้องเช็คอาการบาดเจ็บเป็นยังไง มิกกี้วานเดอร์เฟนก็เล่นไม่จบเกมนาทีประมาณ70กว่าๆ80ก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกอีก แล้วยังมาเจ็บเพิ่มอีกคนหนึ่งเบนแนนจอห์นสันปีกขวาคนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้สเปอร์เสียทั้งผู้เล่นอย่างน้อยๆตอนนี้3คนเท่าที่เห็นนะครับเสียทั้งแต้มก็คือไม่มีคะแนนติดมือนะแล้วก็ยังมีความผิดพลาดเต็มไปหมดในเกมเสียจุดโทษแบบง่ายๆสมาธิในเขตโทษก็ต้องบอกว่าจุดโทษทั้ง2ลูกที่สเปอร์เสียเนี่ย มันเป็นจุดโทษสำคัญนะครับเพราะว่า ลูกแรกมันเป็นจุดโทษให้เชลซีตีเสมอ 2-2 ลูกที่2มันเป็นจุดโทษในช่วงที่ทีมกำลังตามหลังอยู่1ประตูหวังจะกลับมาให้ได้ยิง1ประตูเพื่อตีเสมอไปทำเสียจุดโทษกลายเป็นตาม2ลูกห่างเหลือเวลาอีกไม่ถึง10นาทีละ เพราะนั้นเนี่ยการเสียจุดโทษของสเปอร์สเนี่ยเสียในช่วงเวลาที่สำคัญแล้วเสียในสถานการณ์สำคัญที่สำคัญกว่านั้นก็คือเสียแบบ ที่มันง่ายเสียแบบที่มันเหมือนไม่มีสมาธิในการสกัดบอลทั้งอีฟบิซูมาทั้งปาปซาเลยบิซูมานี่ชัดเจน เหลี่ยมนั้นเตะ ไกเซโดแบบเต็มๆคือไม่มีข้อถกเถียงเลยไม่มีข้อสงสัยว่าเป็นจุดโทษได้ยังไงจานอะไรแบบเนี้ย คือมัน ฟาวแบบฟาวแน่ๆฟาวเหมือนไม่จังหวะสกัดเหมือนแบบเขาแบบ หลับหูหลับตาสกัดอ่ะอันจังหวะแบบนี้นะ มันเสียจุดโทษแบบชัดไปหน่อย ปาปซาก็เช่นเดียวกันแต่ปาปซาอาจจะแบบหลงเหลี่ยมของโคพาเมอร์เขาดึงจังหวะไม่ยอมปล่อยบอลเก็บบอลไว้กับตัว รอจังหวะปะทะนั่นแหละแล้วปาปซาก็ไปเข้าเหลี่ยมเขาขาไปกระทะปะทะตรงข้อพับปึ้งก็ พาเมอร์ทิ้งตัวก็เรียบร้อยเลย จากที่จะไล่ตีเสมอ 3-3 ฮึดอีกก๊อกหนึ่งตีเสมอเนี่ยกลายเป็นว่าตาม 2-4 เนี่ยมันแทบจะเข่าทรุดเลยนะครับ นี่เกมนี้ความสนุกของมันเนี่ยดูจากค่า XG ก็ได้ค่า XG หรือว่า expected goal เนี่ยประตูน่าจะเกิดขึ้นเนี่ยสเปอร์สน่าจะยิงได้ 2.64 ประตูเชลซีน่าจะยิงได้ 2.88 ประตูถือว่าเยอะนะครับคู่นี้น่าจะจบสัก 3-3 ตามค่าคำนวณนะ ทีนี้ใน รายละเอียดของเกม โอเคแหละในภาพรวมนะสุดท้ายแล้วเชลซีเนี่ยตั้งหลักได้ดีกว่านะครับสเปอร์สเต็มไปด้วยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งเกมบางครั้งก็ผิดพลาดใหญ่ ขณะที่เชลซีเองก็มีเหมือนกันมีเตะบอลไปเข้าเท้าเขาแบบง่ายๆโรเบิร์ตซานเชสบ้างเบอร์โนบาเดียชิลบ้างคือแบบเสียบอลง่ายแต่ไม่โดนลงโทษสเปอร์โยนโอกาสทิ้งไปหลายครั้งนะครับจริงๆแล้วหลังจากนำ 2-0 เนี่ยเกือบจะได้ประตูที่3หลายครั้งก่อนที่ เจดอนซานโชจะมายิงตีไข่แตกให้กับเชลซีเนี่ยทำให้เกมมันไม่ได้ห่างเกินไปนัก นะ กูกูเรย่าลื่นเนี่ยจังหวะลื่นครั้งแรกนี่ เราไม่เห็นภาพช้านะแต่ว่าคลื่นครั้งที่2เนี่ยเราเห็นภาพช้าครั้งที่2ที่ลื่นเนี่ยมันเหมือนกับเขาไม่ได้ว่าลื่นแบบปุ่มสตาร์ทเหยียบพื้นนะ เหมือนกับว่าเขาเสียหลักมากกว่าข้างเท้ามันบิดนิดนึงกลายเป็นว่าไถลไปอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนคือมันคงเป็นความไม่มั่นใจของเขาแล้วล่ะว่ามันกูลื่น2ครั้งเสีย2ประตูเนี่ยนะครับก็ต้องเปลี่ยนหลังจากนั้นก็ไม่ลื่นอีกก็อาจจะเล่นระวังขึ้นนะครับ แล้วก็โคพาเมอร์เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาฉายเลยในครึ่งหลังครึ่งแรกยังเงียบๆนะครึ่งแรกในเชลซี ดูจะแบบ drop ไปทุกคนนะครับโคพาเมอร์พอครึ่งหลังเนี่ยฉายสเปอร์สเองเริ่มที่จะแผ่วลงไปเนี่ย พอโคพาเมอร์ได้มีบทบาทเยอะขึ้นเนี่ยโอ้โหทีนี้เกมมันมีชีวิตชีวาเลยนะครับสเปอร์ส โดนรัวทีเดียว3ประตูนะครับจาก 2-1 กลายเป็น 2-4 เลยแล้วโคพาเมอร์ก็ยิงจุดโทษ2ลูก2ลูกเนี่ยเขายิงเข้าเนี่ย เรียกว่าเด็ดขาดนะครับลูกแรกเนี่ยยิงเข้าไปทางซ้ายมือของตัวเองเสียบเสา ลูกที่2เนี่ย ตักเข้าไปตรงกลางนิ่มๆ2ประตูที่เขายิงเข้าในเกมเนี้ยก็ทำให้สถิติจุดโทษของเขาเนี่ย12จาก12นะคือสถิติ 100% แล้วตอนนี้คือนักเตะที่ยิงจุดโทษดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกแล้วก็คือแซงหน้ายายาตูเล่เพราะสถิติ 100% เนี่ยมันก็ยังมียายาตูเล่เนี่ยยิง11เข้า11โคพาเมอร์ยิง12เข้า12โอ้โหแต่ยิงแต่ละลูกนี่คมกริบจริงๆโคพาเมอร์ก็ถือว่าเป็นดาวเด่นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วเกมเยือนสเปอร์สเนี่ย ต้องบอกว่าเชลซีทำได้ดีที่สุดสเปอร์สเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสนามเก่าสนามใหม่นะเชลซีนี่เรียกว่า สร้างความเจ็บช้ำให้สเปอร์สบ่อยโดยเฉพาะหลังจากที่ ย้ายมาใช้สนามเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละนะครับบิดนิดนึง ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเนี่ยเปิดใช้เมื่อปี 2019 เนี่ยเชลซีมาเตะที่เนี่ยทุกรายการ8เกมละทุกรายการนะครับชนะไป6ชนะ6เสมอ1แพ้1ไอ้นี่มันสถิติมันน่าจะเป็นเจ้าบ้านดีกว่านะแต่เนี่ยไม่มีใครสร้างความเจ็บช้ำให้สเปอร์สที่สนามแห่งนี้ได้มากกว่าเชลซีอีกแล้ว8ครั้งชนะทีมชนะเชลซีได้ครั้งเดียวเสมอครั้งหนึ่งที่เหลือ6ครั้งแพ้หมดเลยนะครับ เพราะนั้นเชลซีในเวลานี้เนี่ยแสดงออกถึง character ที่มันชัดเจนมากๆนะครับอายุเฉลี่ยผมเคยพูดถึงเชลซีไปแล้วนะครับเมื่อสัก 2-3 วันก่อนอายุเฉลี่ย 23.8 ปีเนี่ยมันอายุเฉลี่ยน้อยมากนี่น้อยสุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับตัวหลักเนี่ยทั้งหลาย อย่าง โรเบิร์ตซานเชสอายุมากสุด27 ปีนะครับในบรรดาตัวหลักนะกูกูเรย่า26 เปโดเนโต24ที่เหลือเนี่ย23 ลงมาทั้งนั้นเลยเวสลีย์โฟฟาน่าจะเจ็บอยู่23เอนโซเฟรนันเดสยิงลูกที่3เมื่อคืนที่ผ่านมาประตูสำคัญนำ 3-2 อายุ23มอยเซสไกเซโดเรียกจุดโทษให้ทีมได้อายุ23โคพาเมอร์ไม่ต้องห่วงสตาร์ไปแล้วซูเปอร์สตาร์ไปแล้วอายุ22ถูกไหมฮะรีไวโควิล21มาดูเอเก้22มาโลกุสโต21โรเมโอลาเวีย20นะครับ แน่น แล้วก็โปรแกรมเตะที่ได้พูดคุยกันไปเนี่ยโปรแกรมเตะของเชลซีค่อนข้างจะ เบา เพราะว่าเขาเจอเกมหนักไปเรียกว่า เยอะแล้วนะครับในช่วงแรก โปรแกรม 10 นัดแรกของเชลซีเนี่ยหนักเป็นอันดับที่ 3 จากการคำนวณของออปต้านะครับเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วลิเวอร์พูลเจอไปแล้วแมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลเจอไปแล้วนิวคาสเซิลเจอไปแล้ว หรือแม้กระทั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เล่นได้ดีนะครับในฤดูกาลนี้เจอไบรตันก็เจอไปแล้วโปรแกรมของเชลซีเนี่ย หลังจากที่ถล่มแอสตันวิลล่ามา 3-0 เนี่ยเราต้องเจอเซาท์แฮมป์ตันเมื่อกลางสัปดาห์ก็ยิงไป 5-1 เจอสเปอร์สเกมเมื่อคืนยิงไป 4-3 2 นัดนี้ก็ยิงไป 9 ลูกเข้าไปละเดี๋ยวเจออาสตาน่าในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเชลซีไม่มีปัญหาเพราะเขาชนะรวดมา เดี๋ยวเจอเบรนท์ฟอร์ดนะแล้วไปเจอแชมร็อกก็ในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ไม่มีปัญหาอะไรหมุนเวียนตัวผู้เล่นได้ ถ้าในลีกก็โอเคถัดจากเจอเบรนท์ฟอร์ดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไปเยือนเอเวอร์ตันเจอฟูลแลมอันนี้ดาร์บี้แมตช์นะครับเวสต์ลอนดอนแล้วก็ไปเยือนอิปสวิชไปเยือนคริสตัลพาเลสเนี่ยดูโปรแกรมของเชลซีเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เชลซีสถานการณ์ดูดีมากๆเลย เป็นทีมที่เก็บแต้มได้แบบ กำไรที่สุดในสัปดาห์นี้ในบรรดาทีมใหญ่ เพราะอาร์เซนอลสะดุดแมนเชสเตอร์ซิตี้สะดุด ตอนนี้เชลซีตามหลังลิเวอร์พูลเหลือแค่ 4 แต้มแล้วนะครับ หลังจบเกมที่ชนะแอสตันวิลล่าสัปดาห์ก่อนนะเชลซียังตามอยู่ 9 นะ ตามลิเวอร์พูลอยู่ 9 กลางสัปดาห์ลดมาเหลือ 7 นะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลสะดุดเสมอนิวคาสเซิลเชลซีถล่มเซาท์แฮมป์ตันเหลือ 7 พอสัปดาห์นี้เชลซีเหลือ 4 เลย เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มีเตะเกมกับเอเวอร์ตันเลื่อน เหลือ 4 เตะมากกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าก็กดดันลิเวอร์พูลได้ก่อนนะ อันไหนๆพูดถึงเชลซีก็พูดให้ครบไปเลยนะครับ ก็ยังเน้นเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ บอลยังเน้นการครอบครองพยายามเซตบอลจากแนวรับ แต่ว่าการโดน press หนักแล้วก็ความผิดพลาดเองรายบุคคลเนี่ยทำให้เกมนี้มันออกแนวแบบ มีภาพของความ เละเทะเล็กๆบอกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ดูเละเทะจริงๆทั้ง2ทีมนะ ความผิดพลาดในการผ่านบอลเดี๋ยวก็เสียบอลเดี๋ยวก็เสียบอลกันเยอะมาก มันเหมือนกับกอดคอกันไปเอาเว้ยเราวันนี้มาคลุกโคลนกันหน่อยนะประมาณนั้น แต่ว่าเชลซีตั้งหลักได้ก่อน นะครับ แล้วก็ 11 นาทีตาม 2-0 เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการตามหลัง 2 ประตูที่เร็วที่สุดของเชลซีและก่อนหน้านี้เชลซีเคยโดนยิง 2 ประตูแรกใน 10 นาทีนะครับในเกมที่เจอลีดส์ยูไนเต็ดธันวาคมปี 96 อันเนี้ยเร็วที่สุด ต้องบอกว่าเร็วที่สุดไม่ใช่เร็วที่สุดของเชลซีในพรีเมียร์ลีกต้องขออภัยเร็วที่สุดในรอบเนี่ยตั้งแต่ปี 96 อ่ะกี่ปีอ่ะ28 ปีนะครับ11 ประตู11 นาทีตาม 2 ลูก นะแล้วก็ เชลซีเนี่ยตาม 2 ประตูกลับมาชนะได้เป็นครั้งที่ 5 ในพรีเมียร์ลีกนะครับครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2018 เกมนั้นโดนเซาแธมป์ตันนำ 2-0 กลับมาชนะ 3-2 นะครับเมษายน 2018 แล้วก็ผลงานเกมเยือนเชลซีดีมากนะในซีซั่นนี้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยเก็บไป 19 แต้มแล้วนะครับเกมเยือน 10 นัดชนะไป 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ผลงานเราต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะแล้วก็ ชนะ8ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เนี่ย 8 เสมอ 1 แพ้ 1 นี่ดีกว่าสถิติเกมเยือน 31 นัดก่อนหน้านี้ของเชลซีอีกนะโอ้โหดูดีมาก แล้วที่สำคัญคือสภาพทีมเนี่ยดูดีจริงนะครับโอเคเขาอาจจะมีตัวเจ็บเวสลีย์โฟฟาน่ายังเจ็บอยู่ถูกไหมลิสเจมเจ็บแต่ว่าลองดูตัวผู้เล่นที่ใช้ในเกมนี้นะครับอ่ะเชลซีเนี่ยเกมนี้ตัวจริงนะ ตัวจริงเนี่ยเชลซีมี แป๊บหนึ่งโรเบิร์ตซานเชสเป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวามาร์ค แบ็คขวาใช้มอยเซสไกเซโดนะเกมเนี้ยแล้วก็มีเบอร์โนบาเดชิลยืนคู่เซนเตอร์แบ็กกับรีไวโควิลแบ็กซ้ายเป็นมาร์คูกูเรย่านะครับคู่กลางก็เป็นเอนโซเฟร์นันเดสกับโรเมโอลาเวียแล้วก็ตัวรุกก็มีเปโดเนโตมีโคพาเมอร์มีเจดอนซานโชนะครับ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าใช้นิโคลัสแจ็กสันตัวสำรองเชลซีที่ลงมาเล่นเนี่ย มาโลกุสโตลงมาแทนลาเวียในนาทีที่46นะครับแล้วก็ไกเซโดขึ้นไปเล่นกองกลางกับเอนโซเอ็นคุนคูลงมาแทนนิโคลัสแจ็กสันนาที76นะครับโนนี่มาดูเอเก้ลงมาแทนเปโดเนโตนาที86ช่วงทดเวลาเนี่ยชูอัลเฟลิกซ์ลงมาแทนโคพาเมอร์เรนโตเวกาแบ็กซ้ายลงมาแทนกูกูเลยาแล้วตัวที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยโตซินอาดาราบิโอโยเคียแนนดิบลีฮอลนะครับหรือว่าอักเซลดีซาซีพวกเนี้ยก็ไม่ได้ใช้งานไม่ได้เล่นในเกมนี้เพราะนั้นขุมกำลังยังถือว่าดูดีมากกับโปรแกรมเตะที่มันรอเชลซีอยู่เพราะฉะนั้นทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเองก็ต้องระวังให้ดีนะสะดุดติดติดกันอีกสักนัด2นัดเนี่ย เผลอแป๊บเดียวหันมาดูอีกทีเนี่ยเชลซีอาจจะหายใจรดต้นคอแล้วนะครับเกมเมื่อคืนเนี่ย ผมเนี่ยในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเอาละมันไล่มาละแมนเชสเตอร์ซิตี้สะดุดวันเสาร์ละอาร์เซนอลสะดุดกับฟูลแลมละ แล้วมาลุ้นสเปอร์สเปอร์สเล่นไป11นาทีนำ 2-0 โอ้โหสบายใจแล้วผมเตรียมไว้แล้วว่า week นี้เป็นสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูลยิ้มแฉ่งเลยนะครับเพราะว่า ได้กำไรที่สุดซาร่าก็กำลังจะต่อสัญญาอีกเตรียมไว้แล้วปรากฏว่าเชลซีนะมารัวชนะก็เลย พลิกกลับมาเดี๋ยวมาคุยเรื่องเกมนี้นะ วันนั้นเส้นทางของเชลซีนะเวลานี้นะครับด้วยโปรแกรมที่บอกอยู่ว่า มันสามารถมองไปถึงการเก็บคะแนนแบบเต็มเต็มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เลย5นัดต่อไป15แต้มเต็มอะไรแบบนี้มองแบบนั้นได้เลยเชลซีเวลานี้นะครับไม่แพ้มา8นัดติดต่อกันทุกรายการนะครับชนะ6เสมอ2นับจากที่แพ้นิวคาสเซิลนะครับในลีกคัพนะ ถ้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่แพ้มา 7 นัดติดต่อกันนะครับชนะ 5 เสมอ 2 นับตั้งแต่ที่แพ้ลิเวอร์พูลนะครับที่แอนฟิลด์ เมื่อเดือนตุลาคม เสมอ 2 เนี่ยเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เสมออาร์เซนอลเพราะนั้นถือว่าไม่ใช่ แต้มที่มันเสียหายนะครับ ชนะก็เนี่ยนิวคาสเซิลเลสเตอร์แอสตันวิลล่าถล่ม เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เกมนี้ยิงสเปอร์สชนะมา 5 นัดติดต่อกันทุกรายการนะครับ สุดยอดนะก็ในลีกก็เลสเตอร์แอสตันวิลล่าเซาท์แฮมป์ตันสเปอร์สบวกกับในคอนเฟอเรนซ์ก็ชนะ ไฮเดนไฮม์ไปอีกช่วงนี้เข้าเบรกนะครับเข้าเบรกเชลซีเคยมีช่วงเข้าเบรกชนะติดกัน 5 นัด ในช่วงเดือนกันยายนมีมาแล้วนะครับบอร์นมัธเวสต์แฮมไบรตันเกนแล้วก็บาโร่ ทีมอาจจะดูเล็กกว่าในช่วงนี้และช่วงนี้ดูเชลซีมาแบบมั่นใจมากเกมรุกก็ฉกาจฉกรรจ์นะครับนับตั้งแต่แอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่า เซาท์แฮมป์ตันสเปอร์สในรอบสัปดาห์นี้เชลซียิงไป12 ลูก ผลงานเกมรุก ทุกอย่างกำลังดูดีมากนะครับแล้วก็เอนโซมาเรสกาได้รับเสียงชื่นชมมากขึ้นโดยเฉพาะเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาพาทีมพลิกกลับมาชนะได้ผมเชื่อว่าเสียงชื่นชมเขาก็ยังมีก็จะยิ่งมากขึ้นอีกการยอมรับในตัวเขายิ่งมากขึ้นงานของเขามันก็จะง่ายลงในเรื่องของ แรงกดดันจากภายนอกใช่ไหมครับเพราะก่อนหน้านี้มีแต่คำถามถ้าทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆสักจุด2จุดเนี่ยพร้อมจะถูกหยิบขึ้นมาชำแหละแล้วแต่ตอนนี้ทุกคนแบบอ่ะโอเคเหมือนกับว่าไว้ใจในตัวเขามากขึ้นละ ตอนนี้ภาพของเชลซีมันก็เลยแบบ จาก ที่ทีมอื่นๆล้อกันซื้อผู้เล่นมากองกันในช่วงซัมเมอร์เนี่ยถึงตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มตกตะกอนละเชลซีแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยทีมชุดนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มองเขาตั้งแต่แรกนะเพราะว่าผลงานก่อนหน้านี้มันดูแบบอิเละเขะขะถูกไหมมีความเปลี่ยนแปลงบอร์ดชุดใหม่ก็ดูแบบอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าลองดูดีๆตั้งหลักให้นิ่งๆเนี่ยเวลาเนี้ยเชลซีน่าสนใจมากๆขุมกำลัง ตัวจริงตัวสำรองทดแทนกันได้สบายอายุยังน้อยอย่างที่ผมไล่ให้ฟัง แล้วก็ผลงานตอนนี้ กำลังแบบติดลมบนนะครับ เพราะฉะนั้นเชลซีก็พร้อมผมว่าก็พร้อมที่จะ ท้าทายความสำเร็จตั้งแต่ฤดูกาลนี้เอนโซมาเรสกาอาจจะบอกว่า เขายังไม่มองไปถึงเรื่องของแชมป์ลีกอะไรหรอกนะครับเวลานักข่าวถามเขาจะพูดแบบนี้ตลอดนะครับแชมป์ลีกให้เป็นเรื่องของ ทีมอื่นไปตอนนี้ก็ทำผลงานให้ดีที่สุดก่อนแต่ว่าผมว่าไปเรื่อยๆแบบนี้น่ากลัวนะครับ นั่นคือภาพของเชลซีนะซึ่งเกมเมื่อคืนต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกจริงๆนะครับคุณเป็นแฟนบอลได้ดูฟุตบอลเกมแบบนี้สนุกบอลมันอาจจะความแน่นอนมีน้อยนะแต่ว่ามันบุกกันใส่กันน่ะจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมกล้าที่จะแทงบอลขึ้นหน้าแทงบอลขึ้นหน้ากล้าที่จะเล่นบอลที่แบบบุกไปเพื่อทำประตูไม่เล่น play safe จนแบบน่าเบื่อ สนุกนะครับบอลมันต้องแบบเนี้ยในฐานะคนดูฟุตบอลนะเราก็อยากเห็นฟุตบอลที่มันบุกใส่กันแบบนี้นะครับไม่ได้อยากดูแท็กติกจ๋าแบบ เล่นแบบเพื่อแต้มเพื่อชัยชนะแต่ว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันเพราะว่าคนเป็นโค้ชถ้าเขาจะวางแผนให้ทีมเล่น play safe เพื่อที่จะได้แต้มจังหวะมันสถานการณ์มันบีบจำเป็นต้องได้แต้มจริงๆต้องเล่นเกมรับอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าอันนี้ผมพูดในฐานะแฟนบอลอยากเห็นเกมแบบนี้ ส่วนสเปอร์สเนี่ยนะครับตอนนี้นะแอน ของผมก็โดนวิจารณ์หนักขึ้นแหละก็แน่นอนเพราะเกมนี้นำ 2-0 แล้วกลับมาแพ้แล้วก็เต็มไปด้วยคำถามนะครับ นักเตะเจ็บเพิ่มเติมเนี่ย ฝ่ายแพทย์ของสโมสรก็ต้องโดนตั้งคำถามอีกทำไมรักษาให้หายขาดไม่ได้สักทีบางคนเจ็บแล้วเจ็บอีกกลับมาแล้วก็เจ็บนะครับหรือว่าการติ๊กถูกรับรองว่านักเตะคนนี้ฟิตจริงเนี่ยมันทำไมมันติ๊กถูกง่ายจังเพราะว่าไม่เห็นพอลงไปปุ๊บมันเจ็บซ้ำอย่างเงี้ยโรเมโรอย่างเนี้ยฟานเดอร์เฟนแบบเนี้ย เหมือนกับว่ากลับมาใช้งานนักเตะเร็วเกินไป ถามว่าโทษนะแอนใช่ไหมนะ เขาจะใช้ใครเขาก็ต้องคุยกับทีมแพทย์ถูกไหมถ้าทีมแพทย์บอกว่าได้คนนี้ผ่านเขา ก็ใช้นะทีเนี้ยตรงนี้ก็จะมีปัญหาแน่นอนพอมีนักเตะเจ็บเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคำถามจากแฟนบอลก็เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ผลงานที่มันสวิงไม่สม่ำเสมอเนี่ยแต่เกมเนี้ยมันก็ยังมองเห็นภาพที่ดีอยู่นะอย่างเกม press ผมชอบสเปอร์สเนี่ยเกม press ความขยันในการบีบไล่แดนกลางไม่ได้เป็นพวกแบบทักษะสูงส่งอะไรแต่ว่าเขาก็มีความหนักแน่นของเขามาแลกอะเพียงแต่ว่าโอเคในรายละเอียดเกมในจังหวะที่มันชี้เป็นชี้ตายเนี่ยสเปอร์สพลาดชัดกว่าโดยเฉพาะการเสียจุดโทษ2ลูกที่มันแบบ มันชัดเกินไปอ่ะปาปซาบิซูมา คูลูเซฟสกี้อ่ะนี่เป็นข้อดีเป็นจุดดีอีกจุดหนึ่งของสเปอร์สซีซั่นนี้ว่าคูลูเนี่ย top form พอดีเลยช่วยทีมได้เยอะนะครับ ทำไปเนี่ยจะคล้ายๆจะแบกทีมแล้วเนี่ยคูลูเซฟสกี้นะครับ อ่ะที่ผมชอบนะเกม pressing ดุดันหนักแล้วเนี่ยหลังจากนำ 2-0 ฉกฉวยความผิดพลาดของคู่ต่อสู้มาลงโทษได้ดีถูกไหมลื่นปุ๊บเอาบอลไปแล้วก็เปิด อย่างลูกแรกเนี่ย กูกุริยาลื่นปุ๊บเบนเนนจอห์นสันเอาบอลได้แล้วกระชากเลยแล้วความเร็วเขาเนี่ยมันไม่ทันแน่คนตามไม่ทันเหลือแค่ว่าเปิดดีไม่ดีจังหวะเปิดของเขาเนี่ย เปิดในเหลี่ยมที่ไม่ได้เปรียบเปิดแล้วโซลันกี้ยังไม่ได้เปรียบตอนเปิดนะแต่ว่าพอบอลออกจากเท้าเนี่ยโซลันกี้วิ่งตัดหน้าเลยนี่เป็นลูกซ้อมแน่นอนก็คือ ตอนจะเปิดยังอยู่หลังกองหลังตอนนั้นกองหลังน่าจะเป็นรีไวโควิลแต่พอเปิดเนี่ยตัดหน้าเลยแล้วชาร์จลูกนั้นดีจริงๆนี่คือการเข้าทำที่สมบูรณ์แบบมากของสเปอร์สนะลูกขึ้นนำ 1-0 ส่วนลูก 2-0 ก็นั่นแหละกูเกริยาก็ไปลื่นล้มอีกแล้วก็สุดท้ายเนี่ย คูลูเซฟสกี้ก็พาบอลตัดตัดตัดแล้วก็ยิงหักข้อเข้าเสาแรก 2ประตูนั้นทำได้ดีมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่เกมของสเปอร์สยังเล่นงานเชลซีได้เชลซียังปั่นป่วนจากการบีบกองหลังเซตบอลซานเชสให้บอล คู่เซนเตอร์ปุ๊บเนี่ยมาแล้วโซลันกี้ปรีมาแล้วโซนมาแล้วเบนเนนจอห์นสันมาแล้วกดดันได้ดีกลางรอตัดบอลทำได้ดีปฏิกิริยาตอบสนองดีตัดบอลได้หลายครั้ง อูโดกี้เกือบยิงได้โซนเกือบยิงเพิ่มได้ปาร์ซาหม่งชนคานเห็นไหมครับโซลันกี้ยิงซานเชสต้องเซฟอีกเนี่ยสเปอร์สดูดีมากโดยเฉพาะในครึ่งแรกแต่นั่นแหละหลังจากที่ ใช้แรงไปเยอะหนักๆในช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังก็เริ่มโรย คู่เซนเตอร์อีกคู่เซนเตอร์ที่แบบตอนแรกวางไว้ ต้องมาเปลี่ยนตั้งแต่นาที15มันไม่เหมือนกับการที่จะใช้ดากูซินกับเบนเดวิสตั้งแต่แรก ถูกไหมฮะอย่างในเกมที่เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันชัดเจนว่าโรเมโรกับฟานเดอร์เฟนเล่นไม่ได้แน่ ต้องใช้คู่เซนเตอร์แบ็กคู่นี้เพราะนั้นก็เตรียมความพร้อมมาตลอดสัปดาห์ว่าจะเจอซิตี้เนี่ยใช้คู่นี้2คนนี้นะแต่เนี่ยมันเป็นการลงแบบว่า ฉุกละหุกอะโรเมโรเจ็บตั้งแต่นาที15ก็ต้องดากูซินลงไปเล่นเพราะนั้น มันอาจจะคือไม่ได้ซ้อมร่วมกันมาทั้งสัปดาห์เนี่ยยืนคู่กับฟานเดอร์เฟนเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน ไปมาปัญหาบาดเจ็บของสเปอร์สเนี่ยมันอาจจะลักษณะอาจจะยุ่งเป็นลิงแก้แหได้ในอนาคตนะเนี่ยเพราะเบนเดวิสก็ยังเจ็บอยู่ตอนนี้เซนเตอร์ก็ถ้าจะเหลือดากูซินคนเดียวรอดูอาการของโรเมโรแล้วก็ฟานเดอร์เฟนนะครับแล้วก็เบนเนนจอห์นสันเสียไปเนี่ยจะเจ็บมากน้อยแค่ไหน ผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็ยังเจ็บวิคาริโอใช่ไหมแต่ว่าโอเคฟอสเตอร์ก็ช่วยได้เยอะเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่สิ่งที่สเปอร์สต้องแก้ไขให้ได้เนี่ยมัน คือเรื่องสมาธิในเกมโดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญน่ะฟาวล์ในเขตโทษมันไม่เหมือนฟาวล์กลางสนาม ซึ่งการฟาวล์ทั้งสองครั้งมันง่ายเกินไปมันเหมือนคุณฟาวล์กลางสนามแต่ดันไปเกิดในเขตโทษเพราะนั้นตรงนี้ก็เชื่อว่าแอนจ์ ก็คงจะ ก็ต้องแบบ คุยเรียกนักเตะมาคุยหน่อย นะครับ ส่วนนำ2ลูกแล้วกลับมาแพ้เนี่ยสเปอร์สเกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะอย่างที่บอกนะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือเกมสุดมันของพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายคู่สนุกมากแต่ว่าก็คงต้องยกให้คู่นี้เป็น คู่ที่สนุกที่สุดในมุมมองของผมนะครับคนอื่นอาจจะมองว่าคู่อื่นสนุกกว่าก็ได้แต่ว่าผม ให้คู่นี้มันจริงๆนะครับแม้ว่าจะ ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบ 100% ของทั้ง2ทีมมีแต่ความผิดพลาดเยอะก็ตามนั่นแหละมันก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมสนุกยินดีด้วยกับแฟนเชลซีนะครับลิเวอร์พูลก็วางใจมากไม่ได้ แมนซิตี้สะดุดอาร์เซนอลสะดุดเชลซีเกือบจะสะดุดแต่ไม่สะดุดเพราะฉะนั้นเหลือ4คะแนนแล้วยังคงกดดันลิเวอร์พูลได้ นะวันพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อนะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะครับใครเป็นแฟนบอลของทั้ง2ทีมเชลซีสเปอร์สแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับหรือจะเป็นแฟนบอลทีมอื่นๆเนี่ยแสดงทัศนะกันเข้ามาได้นะครับแล้ววันพรุ่งนี้ มาเจอกันใหม่ครับกับ ช่อง Channel ของผมครับ YouTube ตังกุยตังกุยลาไปก่อนสวัสดีครับ